สวัสดีครับ ผมอูโอเจเมกาติวานนท์ครับ วันนี้อูจะพามาพบกับรถ 3 รุ่นที่เป็นกระแสแรงมากๆนะตอนนี้ครับ ส่วนจะมีรุ่นไหนบ้างและโปรโมชั่นในแต่ละรุ่นเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้อูจะพาไปดูครับ รุ่นแรกเรามาพบกับเจ้า Jaecoo J6 คันนี้ครับ รถไฟฟ้า 100%ที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับ และก็ถูกใจสายออฟโรดได้อย่างแน่นอนครับผมกับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ฟรีดาวน์กันไปเลยครับ หรือจะเลือกรับส่วนลดได้มากสูงสุดถึง 150,000 บาทครับผม คันต่อมามาพบกับเจ้า Omoda C5 คันนี้นะครับ วิ่งได้ไกลสูงสุด 505 กิโลต่อ 1 การชาร์จครับ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 8,888 บาท และสามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 เดือนกันเลยทีเดียวครับ และสุดท้ายเรามาพบกับเจ้า Jaecoo J7 ตัวนี้นะครับ ที่ราคาเริ่มต้นเพียง 899,000 บาท ตัวนี้นะครับเป็น PHEV ที่ระยะวิ่งทำได้ถึง 1,300 กิโลเมตร และยังมาพร้อมกับ ADAS Level 2 นะครับ ที่ให้เซ็นเซอร์ความปลอดภัยมาถึง 19 จุดครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทดลองขับ หรืออยากสอบถามข้อมูลนะครับ โทรหาอู่ได้ที่เบอร์ 096-996-9928 หรือ 086-332-8743 ได้เลยครับ